สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิปดวงความรักของชาวราศีกรกฎค่ะ ในช่วงเดือนเมษายน 2563 ชาวราศีกรกฎคือผู้ที่เกิดวันที่ 21 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคม นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันก็ อาจจะไม่ตรงกับทุกคนนะ เพราะฉะนั้นใจเย็นกันนะจ๊ะ แล้วก็ สถานการณ์ของไพ่ค่ะของแต่ละฝั่งก็อาจจะสลับกันได้นะคะ เนาะ เข้าใจตรงกันนะครับ โอเค มา เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่า <coughs> ที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน <coughs> Ace of Cups 1ถ้วย Seven of Wands 7ไม้เท้า Four of Cups 4ถ้วย Six of Wands 6ไม้เท้า แล้วก็ Ten of Wands 10ไม้เท้า ชาวราศีกรกฎค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ มีความรู้สึกว่า <coughs> มันมี ความรู้สึกดีๆ เหมือน <coughs> ความสัมพันธ์ที่มันมีความรู้สึกที่ดี ที่ดีให้กันน่ะ มีคนที่อยากจะ มามอบความสัมพันธ์หรือคนคนนี้ เขามีความตั้งใจหรือมีความรู้สึกที่ดีกับคุณน่ะ เขาอยากมอบสิ่งที่ดี อยากมอบความรู้สึกที่ดีกับคุณ แต่มันเหมือนสถานการณ์บอกว่าเหมือนกับคุณ ไม่สามารถที่จะรับสิ่งนี้ได้อะ คุณก็มีความรู้สึกที่ดีกับคนคนนี้ และคนคนนี้ก็รู้สึกดีกับคุณ แต่ คุณไม่สามารถที่จะรับถ้วยนี้จากเขาได้อะค่ะ มันเป็นอารมณ์ของ ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับว่า รู้สึกดีต่อกัน มีความรู้สึกที่ดีให้กัน รู้ว่าคนคนนี้รู้สึกดี แต่คุณต้องขัดอะ คุณต้องขัดขวางความสัมพันธ์เนี้ย คุณต้องกันความสัมพันธ์นี้ออกอะ คุณรับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้อะ เพราะว่า คุณรู้สึกว่าถ้า สานความสัมพันธ์นี้ไปต่อ มันจะยากมาก มันจะรู้สึก มันจะมีอุปสรรคเยอะ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย มันลำบาก มันมีหลายๆอย่างที่ ที่จะต้องผ่านไปให้ได้หรือมันมี อะไรที่คอย มีอุปสรรคอะค่ะถ้าสมมติคุณสานความสัมพันธ์นี้ต่อมันมีอุปสรรคที่คุณจะต้องสู้แล้วก็ต้องคอยประคับประคองอย่างยากลำบากอะ ประมาณนี้นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ หรือคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นไปได้ยากมาก รู้สึกดีก็จริงแต่คุณเลือกที่จะ ไม่รับ ถ้วยจากเขาอะ เพราะคุณรู้สึกว่า มันมีอุปสรรคมันมีสิ่งกีดขวางคุณต้องกันออกมา ถ้าเข้าไปมันเหนื่อยอะไรแบบนี้ค่ะประมาณเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า คนที่ชาวราศีกรกฎ นึกถึง ในช่วงของเดือนที่แล้วค่ะที่ผ่านมา เขาเป็นอย่างไรนะคะมาดูกัน Ten of Pentacles 10 เหรียญ Two of Cups 2ถ้วย Four of Cups 4ถ้วย เหมือนกันอีกแล้ว Six of Pentacles 6เหรียญ แล้วก็ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ คนที่ชาวราศีกรกฎนึกถึงนะคะในช่วงที่ผ่านมา คนคนนี้ค่ะ เขามีความรู้สึกที่อยากจะ มอบ ความรู้สึกดีหรือว่าอยากขอ ความรู้สึกดีจากใครสักคนหนึ่งอะ อยากมอบอะคืออยากให้ความรู้สึกที่ดีอยากให้อะ อยากคุยอยากสานความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งแต่ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่มันอาจจะยังไม่ได้แบบพรั่งพรูเป็นเหมือนคิงแต่ว่ามันมีความรู้สึกดีให้และอยากมอบให้ นะคะแต่เขารู้สึกว่าเหมือนเขาถูกปฏิเสธอะนะ เหมือนเขาแบบ เขาถูกเมิน ถูกมองข้ามความรู้สึกนี้อะไรแบบเนี้ย เขาถูกไม่สนใจเพราะอะไรเหมือนคนคนนี้ มีเกณฑ์ว่าเขาอาจจะมีคนที่ เป็นตัวจริงอยู่แล้วเป็นคนที่คนรอบข้างรู้ว่าคบกันหรือว่าสถานะเขามีคนที่ชัดเจนของเขาอยู่แล้ว หรือคนคนนี้อาจจะแต่งงานแล้วมีครอบครัวอยู่แล้วก็ได้นะคะ คือเขามีคนของตัวเขาอยู่แล้ว แต่ถามว่า เขาก็มีความรู้สึกดี รู้สึกผูกพันกับคุณแล้วเหมือนอยากจะมอบอะเขาเรียกอะไรนะอยากจะรู้สึกดีอยากจะคุยต่ออยากจะสร้างความสัมพันธ์อยากให้ เขาเรียกว่าอะไรดีวะ อยากให้อ่ะ คืออยากคุย อยากมีคุณอยู่อะไรเงี้ย แต่มันเหมือนแบบ เหมือนโดนเมินอ่ะ ก็เลยรู้สึกเซ็งๆอะไรแบบเงี้ย ก็จะงงๆนิดๆนะคะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในช่วงของเดือน เมษายน 2563 สถานการณ์ความรักของชาวราศีกรกฎเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน โอเค เดือนเมษายน 63 กรกฎคุณเป็นอย่างไรคะ The Strength Five of Swords 5 ดาบ Death Ace of Cups นะคะ 8 ถ้วย แล้วก็ Ace of Pentacles 1 เหรียญ ชาวราศีกรกฎ ครับผม ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ คุณจะเป็นคนที่มีความ กล้าหาญมากๆเลยนะ คุณจะเป็นคนที่เหมือนเป็นคนคอยคุมสถานการณ์นี้อ่ะ คุณจะเป็นคนที่ตัดสินใจได้ ชัดเจนมีความเข้มแข็งกล้าหาญในตัวเอง ในช่วงเดือนเมษายนนะคะ มันมีเกณฑ์ที่คุณจะ ทิ้งใครอ่ะ จะเดินออกจากใคร จะ จบความสัมพันธ์กับใครอ่ะ คือคุณเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ เลือกที่จะจบออกมาจากความสัมพันธ์ เลือกที่จะเดิน หันหลังให้กับความรู้สึก ความรักที่มันยังไม่เติมเต็มให้กับคุณอ่ะ คุณรู้สึกว่า มันเป็นความรักความรู้สึกดีก็จริงแต่ มันต้องจบอ่ะ มันจบดีกว่า คุณรู้สึกว่ามันยังไม่พอหรือมันไม่เติมเต็มความรู้สึกข้างในของคุณนะคะ คุณเลือกที่จะออกมาเพื่อ ที่จะไป หาความสัมพันธ์ที่ดีกว่าหรือเลือกที่จะออกมาแล้วรอ ให้ความสัมพันธ์ที่มันมั่นคงกับคุณจริงๆอ่ะมาหาคุณนะคะ คุณรู้สึกว่ามันยังขาด มันยังไม่ใช่ คุณเลยเลือกที่จะจบอะนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ เป็นกำลังใจให้ชาวราศีกรกฎนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าคนที่ชาวราศีกรกฎนึกถึง ในช่วงเดือนเมษายน เขาจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกัน Page of Swords เด็กถือดาบ The World The Hierophant Seven of Pentacles 7เหรียญ The Sun คนที่ชาวราศีกรกฎนึกถึงนะคะ ในช่วงของเดือนเมษายน เขาจะคอยติดตาม คอยสอดส่อง คอยแอบมองแอบดู คุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะมีการจบสิ้นลงไป เขายังไม่จบ <laughs> ความสัมพันธ์จบแต่เขาก็จะไม่จบนะคะ เขารอนะ คนคนนี้ เขาจะคอยดูคุณ คอยติดตามคุณ คอย ดูชีวิตเรื่องราวของคุณ ในทุกๆวันว่าคุณทำอะไร คุณมีใคร คุณคุยกับใครอยู่ อัปเดตชีวิตคุณอย่างที่คุณอาจจะไม่รู้อะ โดยที่คุณไม่รู้อะ แต่เขาก็ดู คุณอยู่ในสายตาเขาอยู่เสมอนะคะ ถ้าขึ้น Page of Swords ขนาดเนี้ย ในเรื่องความสัมพันธ์นะเขา มีความคิดหรือมีการรอคอย ใน ผลของความรักเนี่ยออกมา เขารอคอย เพื่อที่จะ เริ่มต้นใหม่อะเริ่มต้นเป็น The World ใหม่อะเขาเรียกอะไรอะจบแล้วเริ่มต้นใหม่ ในแบบที่มันถูกต้อง ถูกศีลธรรม ถูก ประเพณีเหรอ ถูกจารีตประเพณี ถูกศีลธรรม ถูกแบบ ถูกต้องอะค่ะ ถูกแบบคนที่มีจริยธรรมที่มันมีศีลธรรมอะค่ะ เขารอที่จะ เริ่มต้นใหม่แบบเนี้ย แบบที่ถูกต้องอะแบบไม่ใช่ความรักที่ผิดอะ เพราะเขารู้สึกว่า คุณเป็นความสุข เป็น The Sun เป็นความหวังของเขา เป็นความสุขในชีวิตเขาอะ ประมาณนี้ค่ะ ชาวกรกฎ ดูอยู่แน่นอนค่ะ ดูอยู่เรื่อยๆ ดูอยู่ทุกวัน ดูอยู่ตลอดเวลา รอคอยนะคะ <coughs> เสียงก็ไม่มีขอโทษค่ะ มาดูค่ะว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไร <coughs> ชาวราศีกรกฎนะคะ มาดูกัน The World Five of Wands ห้าไม้เท้า แป๊บนึงนะคะ แล้วก็ The Empress น้องอลิสบอกว่า almost have price trying to please everyone สิ่งที่ไพ่อยากแนะนำนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะมีการจบกัน ไปเลยหรือจบกันแล้วเริ่มต้นกันใหม่ สิ่งเหล่านี้ มันจะทำให้เกิด ความขัดแย้งไม่ว่าทางคุณหรือไม่ก็ทางเขา ไม่ว่ามันจะเกิด อะไรก็ตาม สิ่งที่ไพ่อยากบอกเลยคือ คุณไม่สามารถ ทำให้ทุกคนถูกใจคุณได้อะค่ะ คือ มีคนที่ถูกใจ มีคนที่ชอบ แต่ก็มีคนที่ไม่ชอบและมีความขัดแย้งอะไรแบบนี้ค่ะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณไม่สามารถทำให้ใครถูกใจ ได้ทั้งหมดอะนะคะ ไพ่เลยอยากบอกว่าให้คุณอะ เขาเรียกว่าอะไรนะ อย่ากังวลหรือว่า อย่าคิดมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่า ไม่ว่าสถานการณ์ความรักของคุณ มันจะจบแบบไหน มันจะทำให้ใครรู้สึก มีความขัดแย้ง หรือว่าคุณจะต้องทะเลาะกับใครเพื่อให้จบความสัมพันธ์นี้ มันมีคนที่รู้สึกไม่ดีค่ะ แล้วก็มีคนที่ รู้สึก ดี ซึ่งแน่นอนค่ะ มันไม่สามารถทำให้ใครรู้สึกดีกันได้ทุกคน คุณไม่สามารถ ตัดสินใจอะไรเพื่อให้ถูกใจใครทุกคนได้นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอก แต่คุณมีความเป็น The Empress อยู่แล้วค่ะ คุณเป็นคนที่ดี คุณเป็นคนที่ โอเค perfect เป็นคนดีอยู่แล้ว ไพ่อยากบอกให้คุณเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลค่ะ ไม่ว่าใครจะไม่ถูกใจ แต่คุณเป็นคนที่ดีและเพียบพร้อมอยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องแคร์นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอก โอเค เดี๋ยวมาดูค่ะว่า ราศีอะไรดาวอะไรธาตุอะไร ที่มีอิทธิพลกับชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนเมษายน 2563 นะคะ มาดูกัน ลีโอราศีสิงห์ ยูเรนัส ราศีกุม แล้วก็เมอร์คิวรีนะคะ ราศีเมถุน โอเค สิงห์ กุม แล้วก็เมถุน โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ทำไมกดไม่ได้ล่ะจ๊ะ?